วันนี้มี 3 วิชาหน้ากล้องมาให้ทุกคนนะคะ ให้คนหยุดนิ้วดูเรา ให้คนหยุดกดติดตามเรานะ เราต้องทำยังไงบ้าง สิ่งที่สำคัญข้อแรกเวลาเราเป็นมือใหม่ออกมาอยู่หน้ากล้องนะคะ เราจะต้องรู้ว่าคนที่เขาดูเราเนี่ยเขาต้องการอะไรจากเรา เพราะฉะนั้นเราเป็นคนพูดหน้ากล้องหรือเป็นครูหรือเป็นคนที่ให้ความรู้เนี่ย ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้คนฟังเนี่ยเขารู้สึกดีขึ้น เขารู้สึกดีขึ้นว่าฟังเราแล้วรู้สึกว่าครูช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ เขารู้สึกดีขึ้นจากการที่ฟังครู เพราะครูเป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ นี่คือสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงถึง เราจะต้องรู้จักฝึกตัวเองนะคะ ให้ช่วยแก้ปัญหาให้ตรงจุด เราทำเพจ เราทำช่องเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าเราช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้ เราจะต้องเป็นคน พูดแล้วทำให้คนฟังเราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นให้ได้ นี่คือสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยนะ แล้วสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่พูดประจำมากเลยนะก็คือเรื่องของอารมณ์ การรู้จักปรับอารมณ์ การรู้จัก ออกมาอยู่หน้ากล้องแล้วให้คนดูเขารู้สึกว่าดูแล้วสบายตาสบายใจรู้สึกไม่เครียดนะ เราจะต้องแบบยิ้มแย้มแจ่มใสบ้าง มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีด้วยการยิ้มการหัวเราะ มีปฏิสัมพันธ์พูดกับท่านผู้ชมบ้าง นึกออกไหมคะ เราจะต้องเป็นคนที่ มีเป็น friendly อ่ะแบบว่าพูดแล้วก็ต้องยิ้มนะคะ ต้องให้ ส่งกำลังใจให้ผู้ฟังนะ ส่งกำลังใจให้คนที่ชมเราอยู่ทางบ้าน นึกออกไหมคะ ผ่านหน้าจอมือถือ และสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เรา จะต้องรู้จัก up อารมณ์ตัวเองก่อน up level ตัวเองก่อนออกมาอยู่หน้ากล้อง ก่อนที่เราจะออกมาอยู่หน้ากล้องเนี่ย เราจะต้องรู้จัก ปรับอารมณ์ตัวเอง up อารมณ์ตัวเอง ให้ตัวเองนี่มีอารมณ์ที่ดีก่อน ก่อนที่จะออกมาไลฟ์ ไม่ใช่ว่าฉันจะไลฟ์เพราะฉันต้องไลฟ์ ฉันจะไลฟ์เพราะ ฉันต้องการให้ความรู้ ฉันต้องการให้คนที่ดูเราเนี่ยรู้สึกดีที่สุดนะคะ เราจะต้อง up อารมณ์ก่อน การฟังเพลงก็เป็นช่วยการ up อารมณ์ได้ การทำสมาธิ การออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายอาบน้ำแต่งหน้านะคะทำตัวเองให้มีความสุขก่อน ก่อนที่จะออกมาไลฟ์ก่อนที่จะออกมาให้ความรู้คนนะคะ กดติดตามและกดแชร์ให้ครูมัทด้วยนะ แล้วจะมีคลิปดีๆ แล้วก็ไลฟ์ดีๆ มาให้ทุกคนวันต่อๆไปนะคะ